สามารถเรียนรู้ และทบทวนความรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา วันละ สี่ถึงห้า หลักสูตรนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า เชิญชวน คณะครูและอาจารย์นะครับ ซึ่งพอเรามี ระบบดิจิตอลทั้ง โรงเรียนแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นประโยชน์คุณค่ามหาศาลสำหรับเยาวชน ที่จะพัฒนา วิชาการโดยใช้เทคโนโลยีเทคโนโลยี
นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อโรงเรียนเปิดแล้วนะครับ ห้องเรียน iadclass เนี่ยก็ยังสามารถที่จะจัดควบคู่ไปกับการเรียนการสอน onsite ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะตั้งค่าไว้ว่านักเรียนสามารถที่จะเข้าไปศึกษาไปใช้สื่อต่างๆของพวเนี่ยได้ในช่วงเวลานั้นคุ้นเคยหรือเปล่านะครับ ลักษณะของคุณครูเวลาคุณครูเขาทำงานเนี่ยการที่จะใช้ห้องเรียนออนไลน์เนี่ยที่สอนออนไลน์นะครับคุณครูเนี่ยก็ต้องสร้างสื่อของเขาขึ้นมาเองนะครับ อันนี้โดยสุดในโรงเรียนนะครับอย่างในกรณีที่ถ้าสมมติว่าการเรียนการสอน onsite ในห้องเรียนยังเปิดได้ตามปกตินะครับสามารถเฉลยได้ทันทีกับแบบที่เป็นลักษณะเป็นอัตนัยซึ่งเขียนตอบ ตรงนี้ลักษณะของการเขียนตอบตรงนี้จะเห็นว่าการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยจะเกิดขึ้นได้นักเรียนจะเรียนรู้ได้สำคัญที่สุดคือคุณครูต้องตรวจสอบได้และให้ข้อมูลย้อนกลับกับผู้เรียนนะครับ คือในกรณีตรงนี้เรียนเลยนะครับ แล้วก็มีคะแนนรันไปเลยว่าแบบฝึกหัดไหนได้กี่คะแนนอะไรยังไงเขาจัดการให้เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะที่เป็นแบบ ข้อเขียนมีอัตนัยมีลักษณะแบบนี้ไม่เขียนตอบโออยู่แล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยก็คือคุณครูที่ใช้สื่อเนี่ยระบบมันคำนวณให้เรียบร้อยเลย และช่วยคุณครูในการที่จะจัดการจัดการชั้นเรียน ในตัวแพลตฟอร์มตัวนี้มันจะมีตัวสื่อต่างๆ ที่เต็มรูปแบบอยู่ข้างในนั้นไม่ว่าจะเป็นหนังสือ แบบดิจิทัลทั้งหมดนะครับ คุณครูเนี่ยสามารถสร้างแบบทดสอบด้วยตัวเองได้ในในตัวแพลตฟอร์มตัวนี้ทางการสร้างห้องเรียนนะครับของคุณครู จะเห็นว่าเวลาที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์กับตัว password ตรงนี้ฮะชื่อก็อย่างผมเสนอไปเนี่ยก็คือสักสมมุติถ้าระดับหนึ่งชั้นหนึ่งของคุณครูมีสักห้าห้องเรียนคุณครูก็ควรสร้างวิชานั้นของยุคชีวิตวิถีใหม่การเรียนรู้เนี่ยก็เป็นการเรียนรู้วิถีใหม่ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมองหายุค old normal คือพยายามกลับไปอยู่ยุคเดิมที่อยู่ในห้องเรียนแบบ onsite ตรงนี้ได้เนี่ยเขาควรที่จะปรับเข้ามาเข้าสู่การเรียนการสอนออนไลน์ให้ได้ คือเรียนรู้ผ่านเทคโนโลยีตรงนี้ให้ได้นะครับ ตรงนี้มีความสำคัญที่อยู่ในพื้นที่ไหนในศักยภาพแบบไหนก็ตาม ถ้าเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตโลกของอนาคตจริงๆ ในยุคเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยทำอย่างไรที่จะให้
การถามตอบหรือว่า ถามแบบออนไลน์เนี่ย เด็กๆจะสามารถถอดรหัส
สองแบบ คือแบบที่ non real time คือไม่ได้ real time คือ คือครูฝากงานไว้ฝากการบ้านเอาไว้ให้นักเรียนไปศึกษาไปอ่านไปทำความเข้าใจ สิ่งสำคัญที่สุดคือครูต้องให้ feedback การที่จะพยายามทำงานด้วยตัวเองนะครับ ตรงนี้ถึงได้บอกว่าทางบ้านต้องเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ที่จะช่วยดูในในเนี่ยเราจะเห็นว่าในตัวการเรียนการสอนแบบ real time เนี่ยก็ช่วยนะ ช่วยฝึกในในเรื่องต่างๆ แต่ถ้าทุกคนเปิดไมค์เนี่ยมันจะตีกันเละเทะไปหมดเลย มันจะไม่สามารถที่จะเรียนรู้ไปได้ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้ว การเรียนการสอนแบบ real time ก็ช่วยให้เด็กมีวินัยมาก
พัฒนาแพลตฟอร์มการเรียนรู้ดิจิทัลนะคะ ที่มีชื่อว่า iadclass Digital Platform ของพวนะคะ โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะที่เป็น
พอวอนี่ดีกว่าที่อื่นยังไงคะ
Content ครับ Content Create Five Step ทุกอันนะครับ ทุกอย่างใน content ถูกสร้างตามกระบวนการเรียนรู้ จี แพ เอ ที five Step เพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กพื้นที่ที่ค่อนข้างห่างไกลและคุณครูยังยังขาดศักยภาพในเรื่องของการสร้างสื่อ หาเพื่อนครับ
มีทั้ง วันปกติหรือวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ช่วงเวลาสี่โมงเย็นถึงหกโมง และหกโมงถึงสองทุ่มนะครับเพราะแต่ละวันเรามีประมาณ สองถึงสาม หลักสูตรนะครับส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ย ทุกเสาร์อาทิตย์เราจะมี วันละสี่ถึงห้าหลักสูตรนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เชิญชวน คณะครูและอาจารย์นะครับมาพัฒนาวิชาการร่วมกับพวนะครับซึ่งพวเรามีระบบดิจิตอลทั้งโรงเรียน ห้องออนไลน์นะครับแล้วก็ ในเรื่องของ พัฒนาครูโดยใช้ระบบซูมนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า iadclass รวมแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นประโยชน์คุณค่ามหาศาลสำหรับเยาวชนของชาตินะครับผมคิดว่าทางสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการเนี่ยเรามุ่งมั่นที่จะพัฒนา วิชาการโดยใช้เทคโนโลยีเทคโนโลยีและดิจิตอล อย่างไม่หยุดยั้งแล้วเราจะพัฒนาต่อไปเพื่อสังคมและเพื่อประเทศชาตินะครับ
การเรียนการสอน onsite เนี่ยซึ่งกระบวนการ จี แพ เอ ที five Step ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่เป็นนวัตกรรมของทางพวเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเนี่ยก็สามารถที่จะถ่ายทอดเข้าไปสู่ในระบบการเรียนการสอนออนไลน์ได้นะครับโดยที่ตัวสื่อต่างๆเนี่ย ที่เป็นคอนเทนต์ของทางพวเนี่ยซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับจริงๆพวเนี่ยส่วนหัวใจสำคัญคือคอนเทนต์ต่างๆที่ผ่านการจัดกระบวนการเรียนรู้ในลักษณะที่เป็น จี แพ เอ ที five Step นะครับแล้วมันก็จะสามารถที่จะทำให้คุณครูเนี่ยหยิบยกตัวคอนเทนต์ต่างๆเหล่านี้เข้าไปอยู่ในห้องเรียน iadclass ตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อโรงเรียนเปิดแล้วนะครับห้องเรียน iadclass เนี่ยก็ยังสามารถที่จะจัดควบคู่ไปกับการเรียนการสอน onsite ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่เป็นลักษณะที่เป็น blended instructional system นะครับก็คือลักษณะการเรียนการสอนที่ผสมผสานนะครับซึ่งจะช่วยให้เกิดประโยชน์สูงสุดในโรงเรียนนะครับอย่างในกรณีที่ถ้าสมมติว่าการเรียนการสอน onsite ในห้องเรียนเนี่ยเปิดได้ตามปกตินะครับห้องเรียน iadclass เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการเรียนสอนเสริมนะครับมีการทบทวนบทเรียนเปิดโอกาสให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าไปทบทวนบทเรียนจริงๆนักเรียนถ้าเขามี device อยู่ที่ที่มือของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว สมาร์ทโฟนนะครับ iPad หรือว่าโน้ตบุ๊กเขาไปที่ไหนเนี่ยเขาสามารถที่จะเปิดดูได้ทุกที่ตลอดเวลาขึ้นอยู่กับคุณครูเนี่ยจะตั้งค่าเอาไว้ว่านักเรียนสามารถที่จะเข้าไปศึกษาไปใช้สื่อต่างๆของพวเนี่ยได้ในช่วงเวลาใดนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะเป็นเป็นจุดแข็งนะครับทีนี้ในกระบวนการเรียนการสอนที่พวกเราอาจจะ ไม่ทราบว่าพวกเราคุ้นเคยหรือเปล่านะครับลักษณะของคุณครูเวลาคุณครูเขาทำงานเนี่ยการที่จะใช้ห้องเรียนออนไลน์เนี่ยที่สอนออนไลน์นะครับคุณครูเนี่ยเขาต้องสร้างสื่อของเขาขึ้นมาเองนะครับอันนี้โดยทั่วไปนะครับแล้วก็ไปใช้แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับทีนี้เมื่อพวพัฒนาตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยในตัวแพลตฟอร์มตัวนี้มันจะมีตัวสื่อต่างๆที่เต็มรูปแบบอยู่ข้างในนั้นไม่ว่าจะเป็นหนังสือ แบบฝึกหัดแบบทดสอบที่เป็นลักษณะที่เป็นอีบุ๊กนะครับเป็นดิจิทัลทั้งหมดนะครับคุณครูเนี่ยสามารถสร้างแบบทดสอบด้วยตัวเองได้ในในตัวแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับแบบทดสอบแบบฝึกหัดเนี่ยสามารถสร้างได้จะมีลักษณะที่เป็นทั้งเป็นปรนัย multiple choice นะครับซึ่งสามารถเฉลยได้ทันทีกับแบบที่เป็นลักษณะเป็นอัตนัยซึ่งเขียนตอบตรงนี้ลักษณะของการเขียนตอบเนี่ยก็ก็ดีตรงที่ว่าคุณครูเนี่ยสามารถเข้าไปตรวจนะครับและให้ feedback จริงๆเวลาที่เราดูในในผังตรงนี้จะเห็นว่าการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยจะเกิดขึ้นได้นักเรียนจะเรียนรู้ได้สำคัญที่สุดคือคุณครูต้องตรวจสอบได้และให้ข้อมูลย้อนกลับกับผู้เรียนนะครับ
หลังจากที่รูปแบบการเรียนการสอนได้เปลี่ยนแปลงไป สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว ได้มองเห็นความสำคัญของการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับครูและนักเรียนได้จัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ พว ยินดีต้อนรับสู่นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนผ่าน iadclass ห้องเรียนออนไลน์ ดิจิทัลแพลตฟอร์มของ พว มาตรฐานการเรียนออนไลน์รูปแบบใหม่ ที่จะสร้างห้องเรียนได้จริง ตามสไตล์ครูผู้สอน ด้วยชุดสื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย อัดแน่นอยู่ในคลังสื่อ พว พร้อมให้ครูเลือกใช้อย่างหลากหลาย ห้า จุดเด่น iadclass อะไรดี อะไรเด็ด ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ครูสามารถกำหนดเวลาเปิดและปิดห้องเรียนได้ตามตารางของครูเลยค่ะ
เฮียสวัสดี
สอง ครูสามารถออกแบบห้องเรียนได้ตาม
มาใครอ่ะ
มาคนเดียว
สไตล์ของครูเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้กูจริงจังฮะ
สาม ครูสามารถสร้างข้อสอบได้ทั้งปรนัยและอัตนัย สี่ ครูสามารถเลือกนำสื่อมาใช้ได้หลากหลาย ทั้ง พี ดี เอฟ อีบุ๊ก PowerPoint คลิปการสอน และบทเรียนออนไลน์ ห้า ครูหนึ่งท่านสามารถสร้างห้องเรียนได้มากกว่าหนึ่งห้องเรียน ส่วนวิธีการใช้ iadclass ก็ง่ายๆ เพียงแค่เปิดหน้าเบราว์เซอร์ พิมพ์ iadclass ดอท คอม จะเจอหน้าแรกของดิจิทัลแพลตฟอร์ม iadclass จะแบ่งออกเป็นส่วนของนักเรียนและครูผู้สอน ในส่วนของนักเรียนให้คลิกที่ปุ่มนักเรียน แล้วสมัครสมาชิก ในส่วนของครูผู้สอนให้คลิกเลือกครูผู้สอนแล้วสมัครสมาชิก หลังจากสมัครสมาชิกเสร็จแล้ว ให้กรอกอีเมลและรหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบ